คาถาบูชาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วตั้งจิตภาวนาสามจบนะโมปฐมนามะอาคันติมายะอิติภควาอุมะอจิตตินะโมปฐมนามะอาคันติมายะอิติภควาอุมะอจิตติ นะโมปฐมนามะอาคันติมายะอิติภควาอุมะอจิตติ ขอให้ท่านนั้นจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโภคสมบัติปัญญาสมบัติบริวารสมบัติมีกิจการเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ